ในคลิปนี้นะครับเป็นคืนล้างบาปเดี๋ยวผมจะขโมยรถที่ไม่ได้ล็อกเอาไปเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง มันมีที่ไหนเราเอาจอดรวมได้บ้างวะ
ถ้าไปตรงนู้นมันจะมีมันจะมีตึกแถวไหนวะ ตรงที่ข้างๆสอนอะ
สนามกอล์ฟไหม หรือว่าตรงนี้ถ้าตรงนี้คนจะเห็นป่าวะ
ไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยไม่มีใครขึ้นมาหรอก
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เราจอดรวมกันเต็มเลยอะ
ไม่มีใครขึ้นมาหรอกเชื่อกูดิ
เอาไหม
เออตรงนี้แหละ
ยี่สิบคัน
เยอะไปไหมยี่สิบคันนะฮะ
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็ได้ก่อนที่รถจะลบอะแล้วเราก็ถ่ายรูปลงทีเดียวเราแบบ
ได้ได้จัดไป
แล้วคือ <laughs> รถคนอื่นก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยเว้ย แต่กูกระตุกเหี้ยอะไรวะ
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้สัตว์
ไม่ถ้าเราไปเก็บฮัลโหล
เอ๊ะ มึงเฮ้ยฝั่งนู้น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 
อุ้ยเหี้ยเอ็มเหี้ยเนี่ย
มึงเห็นฝั่งนู้นไหมเห็นฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นดิ
เออกูเห็นรถแล้วว่ะเอ็ม
เออเหี้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นรถเยอะ
เพื่อนเราไม่ต้องเอารถเราเก็บไปละเอาจอดไว้เนี้ยแล้วเดินไป
เออ
ไอ้เหี้ยคนเยอะเกินกูกระตุก ฮัลโหลมึงอยู่ไหน เอ็ม
แทงอยู่ไอ้สัตว์
มึงมึงแทงใครมึงออกมามึงออกก่อน
ไอ้เหี้ยมันแทงกูยับเลย
มึงออกมา มึงออกก่อน กูไม่หนี โอ้ยมันตายด้วยว่ะเอ้ย แล้วมันก็เข้าไปดงแบบนั้นเนาะ ดูดิเราจะลงไปเอายังได้ยังไงวะ
ไม่เราก็ถอดเสื้อไปไงเราจะไปตีคนถอดเสื้อเออใช่
ใช่โย แล้วมันก็จะ <laughs> เจอเป็นไง
ไป ไปเร็ว
มึงรู้ได้ไงว่าการถอดเสื้อมันจะไม่โดนแทงวะ
เออเชื่อกูเออเชื่อกูดิกูกูกองโจรมาก่อน
เออ อ่าโอเคกูกูกูเชื่อมันก็ได้วะ
ตามกูมาตามกูมา
ได้เลยได้เลย หมัดมาก่อนเลย มันล็อกหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปไป
กูได้แล้วกูได้แล้วเพื่อนกูได้แล้วกูได้แล้ว
คนอื่นเขาตีกันกูมาทำพี่อะไรวะเนี่ย ไปเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมึงไปไหน
กูได้แล้วเพื่อนกูได้แล้ว
มึงมา
เดี๋ยวมึงกอบมาไกลๆก่อนดิเหี้ยใจเย็น
มึงมาเลย ไม่ไม่แล้วเราเราจะปลอมเสียงทำพี่อะไรตอนเนี้ย เร็วๆเอฟสองคันเร็วไอ้เหี้ยพอสด้วย
ก่อนไปก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยบียอนบียอนแก๊งเราตรงนี้ฮัลโหล
ใช่เหรอตรงไหน
เออไอ้เหี้ยอู่เราอ่ะอู่ที่เราจะเปลี่ยนสีอ่ะ
เหรอ
เออ
เรียนแม่งนี่สัตว์
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกูไปเปลี่ยนสี
เออ
เชี่ย แก๊งบียอนอ่ะ
เฮียต้องไปขโมยรถออีทมาไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยมึงมาเลยมึงมาเลยเอ็มบียอนอยู่ตรงนี้
มาแล้วกูมาแล้ว
มึงเข้ามาเลยมึงไม่ต้องสนใจมัน ไอ้เหี้ยบิยอนไอ้พวกโง่
เอาเลยปะ
พวกโง่
เยี่ยโง่
<laughs> ไป มึงไปดิเหี้ยมึงโง่อะไร
ไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขโมยรถพวกแม่งเลยไหมที่มันอยู่ตรงเมื่อกี้
โมรถยนต์อะ ห้าหรือหกพันอะเชื่อ
ไอ้เหี้ย มึงอุ้มกูไป เออไอ้เหี้ยแผนมึงได้ได้ผลว่ะถอดเสื้อเข้าไป
กูบอกแล้วกูสกาเลตสมองบวมไอ้เหี้ย
มึงคิดว่าเราจะได้กี่คันวะ
ไม่รู้ว่ะน่าจะได้เยอะอยู่อ่ะ
มึงคิดสภาพดูเขาตีกันเดี๋ยวเราไปขโมยรถมาเปลี่ยนสีไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราด่ามันนะเว้ย
เออ เออไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยปลอมเสียงปลอมเสียง เดี๋ยวกูถามจริงมึงคือมึงขโมยคือมึงขโมยเข้ามาแล้วมึงก็เปลี่ยนสีตรงนี้เลยเหรอ
เออเจอกูแค่นั้นแหละ
กูถามจริงเหรอ เออสีเมื่อกี้แบบว่าสีเข้มแบบว่าเออไปเลยไปเลย
<laughs> มันก็ไม่ว่าอะไรได้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
กูถามจริงเหรอ
ก็มันมันพี่อะไรมันไม่ว่าอะไรเลยเหรอ
รอบนี้มัน ไอ้เอ็มได้รถป่าวะ
จะไม่เอากูแล้ว
มึงมึงได้รถไหมมึงหารถออกมามึงหารถออกมา เฮ้ยเชี่ยเชี่ยมันมามา ไอ้เหี้ยโดนตามล่า เฮ้ยโดนตามล่าว่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนบัฟยับเลยสัตว์เกมตัวเองบัฟไอ้เหี้ย
แป๊บนึงกูโดนล่าอยู่แป๊บนึง
มึงอยู่ไหน เชื่อ มึงขายเกมบอร์ดออกมาเลยเพื่อน ไอ้สัตว์แม่งมันล่าแล้วเนี่ย
เออว่ะกูมีสเก็ตบอร์ดด้วยว่ะ
กูว่าไม่ได้แล้วก็ต้องไปที่อื่นแล้วว่ะ เนี่ยกูอยู่ทางเข้าเมื่อกี้มึงอยู่ไหน
กูกูเออเนี่ยเนี่ยกูกู โอ้เหี้ยกระตุกเลยกูไอ้เหี้ยคนเยอะเกิน ไอ้เหี้ยแมปไม่โหลดด้วยเนี่ย เยอะเกินคนอ่ะเอ้ยคันไหนได้บ้างวะ ไอ้เหี้ยเขาตีกันกูมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเยอะเกินเยอะเกินไม่ไหวคอมระเบิดคอมระเบิด
คิดมันมีสักคันเลยว่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคอมระเบิดมึงเห็นปะเนี่ยผมแมปไม่โหลด
กูเห็นกูเห็นไอ้เหี้ยกูต้องปรับ
มึง
ปรับพื้นที่มันโหลดไวๆอ่ะ สามสองกูได้สามสองกูได้สามสอง
เอาไปเอาไป
เฮ้ยเหี้ยกูค้างว่ะ
เออกูก็ขึ้นไม่ได้เหี้ยแต่คันนี้ขึ้นได้แต่มันเออเออคันนี้ขึ้นได้มันจะเป็นอย่างนั้นเว้ย ไม่เพื่อนแต่ตอนเนี้ยแมปกูไม่โหลดเอ้ยกูกูได้แล้วกูได้แล้ว
กูขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย รูปรถไอ้สัตว์เอาดิ
<laughs>
เขาล็อกรถกันหมดเลยอ่ะไอ้สัตว์
จัดก่อน เปลี่ยนสียัง
ฮะ
เปลี่ยนสีแล้วก็มารวมกัน
ได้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 
มันจะแปลกใจป่าวะพอกิจกรรมจบอะไรหมดเสร็จใช่ป่ะ เจ้าของรถแม่งเบิกรถพาวรถมาสัตว์รถสีชมพู <laughs> มันล็อกรถด้วยนะเว้ยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ยไกลแล้วเว้ยเพื่อน
แต่เมื่อกี้เป็นเกียร์จริงไอ้เหี้ย
<laughs>
ต่อหน้าต่อตาเลยสัตว์
เอ้ยมันก็ไม่ได้ล็อกนี่หว่า เอานี่ไงมันล็อกแล้ว
นี่ไงล็อกแล้วล็อกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเรากลับไปโดนกระทืบได้เลยไอ้สัส
ใช่กูว่าโดนกระทืบ
เฮ้ยตรงนี้มอไซค์เยอะว่ะ
เออมาใส่มาใส่ เอาดิเอาดิ แล้วใครมายืนอยู่กลางถนนน่ะมึงเคกระโดดดิ
เฮ้ยคันนี้เฟี้ยวว่ะ
ใครกลางถนนน่ะ
ฮัลโหลครับ
โอ้ครับ
ครับ
คุณผู้
ตามหาเจ้าชายเลยครับ
คุณผู้หญิงทำอะไรครับเนี่ย
เพื่อเพื่อผมเป็นเจ้าชายด้วยดิประเด็นน่ะ
รอรอรอพี่ชายอยู่ครับเฮ้ยเฮ้ยอันนี้รถเรานี่
เออใช่หรอ
ขอขอยืมก่อนแล้วกันครับขอยืม
งั้นงั้นขอนะครับ บ๊ายบายครับ เอา เอ้ยลง
<laughs>
เอ้ยยืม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 ก่อนยืมก่อนยืมก่อน
เนียนเลยนะ
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเป้าหมายแล้ว
ได้ไหมคันเนี้ย
ข้างหน้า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 ไม่ใช่คันนี้ข้างหน้าดิ คันนี้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปผม ผมยืมรถก่อน เชี่ยมาขึ้นมา
มาไอสัตว์
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย คลิปเมื่อกี้หายเอ้ยเดี๋ยวกูขอกลับไปดูได้ปะ
อะไรวะน่าจะมีอยู่แหละเหลือแต่เศษซากอารยธรรมอะ
ไอคลิปช่วงช่วงอะไรวะช่วงที่โพสต์ให้คนมาเอ้ยยังเหลืออยู่นะ
ว่าอะไรวะเหลืออยู่เนี่ย
เสียดายไม่เป็นไร
ไม่มีใครมาแล้วไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยเหลือจะเสียดาย
เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแต่กูเสียดายคลิปอยู่นะไอ้เหี้ยช่วงเนี้ย
เศษสร้างอารยธรรมเป็นสัตว์
ช่วงตอนที่โพสให้คนมันมาไอ้เหี้ยเอ๋ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
กระตึมอ่ะ
เรียนต่อไอ้บอยนะหกหกหกไปใช่ป่ะ
เออหกหก เลขง่ายๆมีใครใช้กันเลยวะไอ้เหี้ย
มันในทวิตมันมีใครด่าแล้ววะวะ
ไม่มีมีมันต้องมีแหละมันไม่มีใครด่าเราในทวิตเขาห้ามบัฟในทวิตไง
มันกำลังอันนี้อยู่หรอ สนามม้าขอตึงเปลี่ยนจุดสนามม้า
นัวๆอยู่
เอาไอ้เหี้ยรูปเราหายไปหมดแล้วไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออข้างล่างนู่นอ่ะ
ไม่เป็นไรไป เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยถ้าถ้าเราช้ากว่านี้อยู่รถก็ลบอยู่ดี
ฮะเออ เออ
แต่ก็เสียดายอยู่อ่ะ
มันจะลบทุกๆสองชั่วโมงอ่ะถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ใช่แต่เมื่อกี้เสียดายอยู่อุตส่าห์แบบโพสได้คนมาไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่ใช่ เฮียแบบนี่นี่เราเรานี่เราปิดคลิปโดยการเป็นเรือนเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
เออ
อะไรพูดที่อะไรกันอ่ะ
เฮ้ย โหเหี้ยนัวจัดไอเอ็มทำไม spacebar ค้างวะมึงกดดิ
เออ ทาง
มึงกด spacebar ได้ปะ
กดดู กดอยู่ก็ได้
ใช่หรอ
เนี่ย อ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันไม่ตายเอ้ย <laughs>
ไม่ได้เด็กกูหรอกไอ้เหี้ย
มึงไม่ตายได้ไงเย้ยมันเป็นเนิน slope ไงสัตว์เอ้ย
เออ